เห็นสาวนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing ครับ มา ตอนนี้เรามาถึงร้านซีฟู้ดแล้วครับผม
ถ่ายหรือเปล่า
ตามจุดประสงค์ที่ FC เมตตามาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่าน อ่าสั่งอะไรไว้บ้างเนาะนะครับ
ตอนนี้เรา
เดี๋ยว เข้าไปถามเขาดูก่อนเนาะพอตรงนี้เนาะ
ใช่ เอาเข้าไปเลยปกติหนูมาเข้าไปเลย
ได้เหรอ ได้เหรอ
ได้ เราถ่ายข้างในประจำ
เหรอโอเค
ถ่ายตลอดทุกครั้ง
ตอนนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของพี่เอกนะเนี่ยมาตามผมมาพี่เอก
เหรอ
ใช่
ตามผมมา
พี่มาพี่ไม่ค่อยถ่าย
มาถามเลย
พี่เอกตามผมมา
ได้ได้ได้ครับ
พี่กัปตันต้องถามแล้วล่ะพี่เอกน่าจะยังไม่เคย
ถามว่า
มารับของที่อ่าผู้ใหญ่ใจดีส่งมาครับอ๋อ
เจ๊
ยังไม่มีคน
โอ้ยไม่มีคนเหรอ
ยัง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 เขาชื่ออะไรนะ
งบถูกมากเลย
เราก็มาถึง
มารับของครับ ครับผม
ของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา สั่งมาให้
โอ้โห พี่เอก นี่ไง
เครื่องปรุงนั่นนี่
ใช่เหรอ
เครื่องปรุงค่ะ
อันนี้เฉพาะเครื่องปรุง
อ๋อ
รอไก่
รอไก่ด้วย
โอ
นี่นะ
้
โอ้
เฉพาะเครื่องปรุงหมดนี่
มีเครื่องปรุงมีไก่ด้วย
พร้อมแล้วนะครับเพื่อน
โอ
มาแล้ว
้
ๆสุดจริง
เยอะเลย
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี โอ้นี่บอกโอั
สวัสดีคร บ้ผม
เข็นมาเลย
เห็นมาเลยเหรอลูก
ใช่
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวจะเป็นตัวนี้โครงไก่เดี๋ยวเอาออกมา
เอาไม่ อ๋อนั่นไม่ใช่เหรอครับ
จ้า
มันเปล่าให้ลากมาเฉยๆ
อ๋อเหรอ
เขาลากไปดูว่าเขามี
อ๋อ นี่ไง โครงไก่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวต้อง
ดูบินก่อน
อ้าวมีบิน
เช็ค
ระวังมันบินนะ
นี่เหรอนี่นะปอน
โอเคอยู่พี่
อ้าวหลายอันจัง
โอ้เยอะมากเลย เราเราเช็คทีละรายการก่อนเนาะว่ามันครบเปล่า อันนี้ใช่ของเราป่ะนี่
ไม่รู้มันอยู่ในถุงเนี้ย
อ๋อเอาของเขาเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราดูเครื่องปรุงเราก่อน
เอา
เฮ้ยลุงก่อน
เอาเครื่องปรุงเท่าไหร่
บินเลขเท่าไหร่ อะไรยังไงบ้าง
บึงมีแรกโอ้
มาตอนเที่ยงคนไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวพี่เช็คของกันดูอีกทีนึงเด้อ
จ้ะ
หนูกลัวว่ามันจะ
อู้ อ๋อ
ชุดใหญ่เลย
อันนี้หมดเลยเหรอครับ
หัวหมูไม่มีแกเลยเอาเป็นหาไอ
โอ้
อันนี้
เฮ้ยมีโคโหเยอะมากเลยเพื่อน
ขาหมูโครงไก่
เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คของกันเนาะนะครับ
พี่เอก กลับไปเคลียร์ของในตู้เย็นออกให้หมด
ไว้เจอกันของครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวพี่ไล่ตัวนี้
จ้ะ
อะไรดูก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้เดี๋ยวหนูไล่อันนี้เอง
เช็คของนะจ๊ะจ้ะ
โอเคเดี๋ยวหนูดูอันนี้เดี๋ยวพี่ดูนี่
จ้ะ
มี
ทีมงานพร้อมแล้วออกเดินทาง
น้ำมัน อ่ะ น้ำมันทับทิมสาม
สามหนึ่งสอง
ไปรับของ
น้ำมันโอเค
สาม
น้ำมันทับทิมสามแล้วก็ซอสภูเขาทองหนึ่ง
หนึ่ง
นี่
ไอ้ซีโอเหรอโอ้ดีบอก
อันนี้ซอสภูเขาทองหนึ่งค่ะ แล้วก็มีอ่าน้ำปลาทิพรสสีขาวหนึ่งอัน แล้วก็ตะเด็กสมบูรณ์หนึ่งอัน แล้วก็ซอสหอยนางรมของแม็กกี้หนึ่งอัน
กี่หนึ่งอันช่องใหญ่
แล้วก็มีผงชูรสอายิโนโมโตะซองใหญ่ค่ะจะเป็นตัวนี้
โอ้ก
โอ้
หนึ่งอันแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่น้ำตาลทรายอันนึง
น้ำตาลนี้ ครับ
แล้วก็มีเนื้อแดงค่ะ
เนื้อแดง
จะเป็นเนื้อแดงตัวนี้
เนื้อแดง
เนื้อแดงค่ะ
จ้ะ
เนื้อแดงแล้วก็อกไก่
อกไก่
เดี๋ยวนะอกไก่อกไก่เดี๋ยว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 
อกไก่
ตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้มันโครงไก่ อันนี้อกไก่
อกไก่ครับ
อันนี้อกไก่ค่ะ แล้วก็นอสอน่องติดสะโพกก็จะเป็นตัวนี้
น่องติดสะโพก
ใช่แล้วก็หมูบด
น่าจะหลายพันอยู่
หมูบด
หมูบดนี่สองถุง
หมูบดสองถุง
ใช่ อะ เดี๋ยวใส่ถุงตัวนี้ก่อน อันนี้เช็คแล้ว
อันนี้เช็คไปแล้วอะ
โอเค
อะ
ขาหน้าจะเป็นตัวนี้ อันนี้หนู
ขาหน้า
หนูตัดให้แล้วเรียบร้อยสี่ท่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้หั่นเรียบร้อย
แล้วก็เป็นเครื่องในดึงดีจะเป็นตัวนี้
เครื่องใน
โอเค อันนี้หนึ่งบินอันนี้หมดแล้วแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สองจะเป็น
หมดแล้วเนาะ อันนี้คือเช็คแล้ว
เกี่ยวกับอ่าเครื่องปรุงเนอะเอามาตัวนี้ก็ได้ครับ
อันนี้เครื่องปรุงตัวที่สองที่เขาซื้อมาสองบินเนาะ อันนี้เป็นไล่ทิพย์อันพริกไทย
พริกไทยเนาะ
พริกไทยแล้วก็เป็นแม่บุญล้ำสี่ขวด
อืม
ปลาร้า
ใช่ แล้วก็รสดีห่อใหญ่
ห่อใหญ่โอ้
ใช่ แล้วก็มีโครงไก่ อันนี้
โครงไก่
โอเคครบเนาะ
อันนี้บินไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้บินตัวนี้บินตัวนี้ บินนี่แหละหนูหนูบินออกมาสองอัน
อ๋อบินเดียวกัน
อ๋อโอเค
โอเคของครบนะคะ
จ้า
โอเคค่ะ
ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ย อยากรู้จังเลย
ประมาณพันบินนั้นพันสองอันนี้สองร้อยประมาณเกือบพันสี่
โอ้พันสี่ร้อยบาท
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เราไปขึ้นครับ
รถเปิดประทุนเราเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรา ยืมรถออกไปเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเอากลับบ้านเลยได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขายึด
เอาเหรอ
ยืมเลย
เอาเอาเอารถหรือเอาเขา
เอาเข็นไปเลย
เอาน้องเหรอ
เอาเอาเอาอันนี้เอาของ
หึ พี่นายถามว่าโสดหรือเปล่า
ใครจะถามอะไรคุณ
เฮ้ยทำไมเมียไม่มาแล้วถามแบบนี้ เฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
ไหนกล้องพี่เอกอยู่ไหนเอามา
น้องบุ๋มอะ
โอเค โอเค มาผมถือให้ก็ได้
อ้าวท่านบอกว่าชื่อ
เดี๋ยวผมถือกล้องให้พี่เอกนะ
ไปติดต่อที่น้องบุ๋มเลย
น้องบุ๋ม
เออก็ชื่อน้องบุ๋ม
คนนี้เหรอ อ๋อ ก็เลยถามว่าโสดไหม
เดี๋ยวเข็นไปก่อนนะ
อ๋อ อะไรมาซื้อของแต่ว่าพี่นายถามว่าโสดไหม
ใช่
ผมก็เลยแอบงงนิดหน่อย
ถามโลตัส
เฮ้ย ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
รถอยู่ใส่รถสามรอบเหรอ
ใช่ ครับผมร้านสามล้อ
เอา ทำไมไม่จอดทางใน
เปลี่ยนประทุนวันนี้
เฮ้ย เดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้นะ
Thank you
เออเดี๋ยวสัญญาณการขโมยดังรีบเปิดนะ
เราต้องเอามาให้ครบ
เดี๋ยวเราของมาขึ้นรถกัน FC ไก่ไก่จะตกไก่จะตก ไก่ตกไก่ตก
เกือบได้กินลาบดินแล้ว
ไปเดี๋ยวผมช่วยหิ้วก่อน
ไก่เกือบหล่น
เดี๋ยวผมช่วยนะ
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เมื่อกี้ผมว่าเราหิ้วข้ามมาก็ได้นะ
สองถุงให้อะ
เหรอโอ้ไก่เกือบบินเลยเมื่อกี้ปีกไก่ด้วย
อุตส่าห์วางกล้อง
เนี่ยสิเต็มคันรถเลย
คือจะ
สุดยอดมาก
โอ้ไก่จะหล่นไก่จะบิน
ไก่จะบิน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นะครับสนับสนุนอาหารเราก็
อ่ะพูดเลยพูดเลยพี่
โอ้
อ่ะให้พูดเลย
ไม่โอ้
โอ้น้ำตาไหล
ยัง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 
ขออนุญาตขออนุญาต
คือขอบคุณจริงๆเนาะท่านก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องอาหารการกินของทีมงานเรานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ท่านก็อยากให้เรานะให้เอกกี้เนี่ย ประหยัดนะเงินในส่วนค่าอาหารไป จะได้เอาส่วนนั้นไปทำ
จริงๆอ่ะพี่ เพราะว่าเราจะว่าจะกินปลาให้หมดสระเลยนะ
ร้านไป ได้คุณมุดลงไปกินเลย เอาให้เต็มที่เลย เนี่ยเยอะบิลแรกก็สองพันหนึ่งพันสองร้อยสี่บาท
อ่า
อ่า บิลที่สองก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะก็ตีซะมีเศษด้วยกัน
อ่า
ตีใส่พันห้าเลย
ตีสองร้อยแปดสิบ
อืม
สิบสองสามสี่สิบห้าก็ประมาณราวๆพันห้าร้อยบาท
อืม
สาธุขอให้ท่านได้รับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ
ครับ
น้ำตาลูกผู้ชายครับ FC
ฮะโอ้ มีเช็ดน้ำตาไอ้ยอ
ไหลวันนั้นนะไม่ได้ไม่ได้ไหลวันนี้
วันไม่ใช่วันนี้
ใช
วันนั้นวันนั้น
่
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ โอ้
ไป
ดูดิเต็มสามล้อเลยทุกท่านตอนนี้
ใช่นี่
เออเอาโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนี่นะท่านผู้ชมนะ
ดูสิ
เต็มสามล้อเลย
เอาไมค์ขอบคุณนะ
นะครับ ไม่ใช่ของนะครับ
คน
ไป
ผัวเมียคู่นี้วิ่งเต็มสามล้อเลย
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะพี่
โอ้
แล้วรีบขึ้นจอง
ไปไป
ผมก็ที่เดิมครับที่นั่งตรงนี้
รีบจองด้วยแล้วอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย โอ้
มันเอ็นแล้วตอนเนี้ยรถอ่ะ
แล้วรถจะไม่อินเหรอ
ฮะ
เอ็นแล้ว
เอาเหรอ
เฮ้ยนายคุณก็ขึ้นคนละฝั่งนะแต่อย่าไปขึ้นฝั่งเดียวกันนะ
เดี๋ยวผมขึ้นทวงให้ก่อน
เร็วๆรีบเปิดแอร์เถอะรถ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องเปิดแอร์ก่อน
รีบเปิดแอร์เร็ว
ไป FC
นะทุกท่านเพราะว่าทีมงานร้อน
ร้อน
ก็
อ่ะข้ามไปเลยน้องเอิร์ธ
โหเยอะมากเลย FC ใจดีนะฮะจัดหนักให้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยก็ว่าได้เนาะ
นะครับผม เป็นหนักจะเต็มเลย อืม
นะแล้วก็ดีใจกับทางอ่าพี่เอกด้วยเนาะ
ครับผม
ที่มี
เดี๋ยวหันมาดูของ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเมตตาเข้ามา
ไปเลยคุณวิ่งวิ่งข้ามถนนรอ
นะ เราก็เลยพลอยได้กินไปด้วยนะทุกท่าน
วิ่งของเห็นที่ขานุกรนะครับ
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม
ไปกลับเนาะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ดูยาก ตัวฟอร์มเต็มไปหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ.